ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ เราจะได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาศึกษากันสักหมวดหนึ่งเพราะว่าเป็นหลักธรรมที่สาธุชนหลายท่าน อาจจะ ยังไม่เข้าใจว่า หลักธรรมดังกล่าวนั้นจะนำมาเป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์เป็นความสุขความเจริญกันได้อย่างไร หลักธรรมที่จะนำมากล่าวในที่นี้ก็คือหลักอปริหานิยธรรม หลักอปริหานิยธรรมนั้นเป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้มีอยู่หลายนัยยะหลายความหมายด้วยกันแปลกว่าหลักธรรมทุกๆหมวดที่ได้ตรัสสอนมาในที่ต่างๆที่นำมาเรื่องอปริหานิยธรรมนี้มาพูดก็เพราะเหตุว่าอปริหานิยธรรมนั้น เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อมในยุคปัจจุบันเป็นยุคที่เรากำลังวิตกกังวลถึงเรื่องของความเสื่อมโทรมทางด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความเสื่อมโทรมทางด้านจิตใจความเสื่อมโทรมทางศีลธรรมในสังคมว่าเราจะแก้ไขกันได้อย่างไร จึงจะยกฐานะของจิตใจ และฐานะของสังคมที่มีแต่ความเสื่อมให้มีความเจริญขึ้นมา นอกจากปัญหาทางสังคมแล้วเราก็มีปัญหาในทางศาสนาสาธุชนหลายท่านวิตกกังวลว่า ในช่วงระยะหลังคือระยะที่มีการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ปี 2516 มา ความเสื่อมโทรมทางสังคมนั้นก็พอจะเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ยังหวังอยู่ว่า เรายังมีหลักชัยที่จะยึดมั่นทางจิตใจกันอยู่อีกหลักหนึ่งหลักดังกล่าวนั้นก็คือหลักศาสนายังพอที่จะมีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตใจ ในภาวะที่เราอยู่ในระยะของความว้าเหว วุ่นวายเราก็อาจจะมีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรที่จะได้สนใจแล้วก็ หาเหตุผลในทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่เราเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคมที่เราอยู่ร่วมกัน ทำไมเราจึงอ้างอปริหานิยธรรม กันบ่อยนัก ในยุคปัจจุบัน ที่อ้างอปริหานิยธรรมกันบ่อยนักนั้น ก็เพราะเห็นว่า ธรรมะหมวดนี้เท่านั้นที่จะทำให้บรรลุถึงความเจริญแล้วก็ ไม่ตกต่ำไปสู่ความเสื่อมก็คิดว่าอปริหานิยธรรมนี้จะช่วยได้ แต่ธรรมะนั้นจะช่วยบุคคลได้ หรือไม่ อยู่ที่การปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่เนื้อหาของธรรมะเพียงประการเดียวแต่อยู่ตรงที่ว่าทำอย่างไรเราจึงจะนำหลักอปริหานิยธรรมนั้นมาปฏิบัติกันอย่างจริงจัง ในทุกๆคน ที่จะต้องยึดถือเป็นหลักปฏิบัติแล้วก็หลักอปริหานิยธรรมนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะ ศึกษากันได้ง่ายๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้เพียงเรื่องเดียวอย่างเดียวแต่ว่าอปริหานิยธรรมท่านตรัสไว้ถึง6นัยยะด้วยกันซึ่งมีผลในทางปฏิบัติถึง6อย่าง6หมวดทั้งหมดเนี่ยตรัสไว้6หมวดถึงเรื่องอปริหานิยธรรมที่มีอยู่ในพระสุตตันตปิฎกอปริหานิยธรรมหมวดที่1นั้น พระพุทธองค์ท่านตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายว่า รู้ก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอปริหานิยธรรม7ประการนี้แก่พวกเธอพวกเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวรู้ก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจักหมั่นประชุมกันเนืองๆอยู่เพียงใด พึงหาได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น รู้ก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจักพร้อมเพรียงกันประชุมจักพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมและจักพร้อมเพรียงทำกิจที่สงฆ์พึงกระทำอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น รู้ก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไว้แล้วจักไม่ถอนสิ่งที่ได้บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานประพฤติอยู่ในสิกขาบททั้งหลายตามที่ได้บัญญัติไว้แล้วอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นรู้ก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุจักสักการะเคารพนับถือบูชาภิกษุผู้เป็นเถระ ผู้รัตตัญญูบวชนาน เป็นสังฆบิดรเป็นสังฆปรินายกและจักเชื่อฟังถ้อยคำของท่านเหล่านั้นอยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียว ไม่มีเสื่อมเพียงนั้น รู้ก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจะไม่ลุอำนาจแก่ตัณหาอันจะก่อให้เกิดภพใหม่ซึ่งบังเกิดขึ้นแล้วอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียว ไม่มีเสื่อมเพียงนั้นรู้ก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักเป็นผู้ยินดีในเสนาสนะป่าอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจะเข้าไปตั้งสติไว้ภายในว่า ไฉนหนอเพื่อนพรหมจรรย์ผู้มีศีลอันเป็นที่รัก ที่ยังไม่ได้มาถึงพึงมาเถิดที่มาแล้วพึงอยู่อย่างเป็นสุขดังนี้อยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น รู้ก่อนภิกษุทั้งหลายอปริหานิยธรรมทั้ง7ประการนี้จักตั้งอยู่ในหมู่ภิกษุและหมู่ภิกษุจักสนใจในอปริหานิยธรรมทั้ง7ประการนี้เพียงใด หมู่ภิกษุพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น นี่เป็นเนื้อหาของอปริหานิยธรรมที่พระพุทธองค์แสดงแก่พระภิกษุทั้งหลายหมวดที่หนึ่งส่วนหมวดที่สองนั้นท่านแสดงอย่างนี้ท่านแสดงว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดอีกหมวดหนึ่งแก่พวกเธอพวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจักไม่เป็นผู้ชอบการงานไม่ยินดีแล้วในการงาน ไม่ประกอบนาม ซึ่งความเป็นผู้ชอบการงานอยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียว ไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักไม่เป็นผู้ชอบในการคุย ไม่ยินดีแล้วในการคุยไม่ประกอบตามซึ่งความเป็นผู้ชอบในการคุยอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุไม่เป็นผู้ชอบในการหลับนอน ไม่ยินดีแล้วในการหลับนอนไม่ประกอบตามซึ่งความเป็นผู้ชอบการหลับนอนอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักไม่เป็นผู้ชอบคลุกคลีด้วยหมู่ไม่ยินดีแล้วในความคลุกคลีด้วยหมู่ไม่ประกอบตามซึ่งความเป็นผู้ชอบความคลุกคลีด้วยหมู่อยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักไม่เป็นผู้ปรารถนาลามกไม่รู้อำนาจแก่ความปรารถนาลามกอันอยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุจักเป็นผู้ไม่มีมิตรชั่วไม่มีสหายชั่วไม่คบคนชั่วอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักไม่ถึงความนอนใจในระหว่างเพราะการบรรลุคุณวิเศษขั้นต่ำอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้นอันนี้ก็เป็นอปริหานิยธรรม หมวดที่สองอปริหานิยธรรมหมวดที่สามท่านตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอปริหานิยธรรมเจ็ดอีกหมวดหนึ่งแก่พวกเธอพวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักเป็นผู้มีศรัทธา สองเป็นผู้มีใจประกอบด้วยหิริสามมีใจประกอบด้วยโอตตัปปะ เป็นพหูสูตรปรารภความเพียรมีสติตั้งมั่น พวกภิกษุจักเป็นผู้มีปัญญาอยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นอปริหานิยธรรมหมวดที่สี่ท่านตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงอปริหานิยธรรมอีกหมวดหนึ่งแก่พวกเธอพวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนึ่งพวกภิกษุจักเจริญสติสัมโพชฌงค์สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ 3วิริยะสัมโพชฌงค์ 4ปีติสัมโพชฌงค์ 5ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ 6สมาธิสัมโพชฌงค์ 7พวกภิกษุจักเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้นนี่เป็นอปริหานิยธรรมหมวดที่4อปริหานิยธรรมหมวดที่5ท่านแสดงว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอปริหานิยธรรม7อีกหมวดหนึ่งแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว 1ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจักเจริญอนิจจสัญญา 2เจริญอนัตตสัญญา 3เจริญอสุภสัญญา 4เจริญอาทีนวสัญญา 5เจริญปหานสัญญา 6เจริญวิราคะสัญญา 7พวกภิกษุจักเจริญนิโรธสัญญาอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้นอปริหานิยธรรมหมวดที่6ท่านแสดงว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอปริหานิยธรรม6อีกหมวดหนึ่งแก่พวกเธอพวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดี 1ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจะเข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายทั้งในที่แจ้งและที่ลับอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น 2ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจะเข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายทั้งในที่แจ้งและที่ลับอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น ข้อ3ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจะเข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายทั้งในที่แจ้งและที่ลับอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น ข้อ4ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักเป็นผู้แบ่งปันลาภอันเป็นธรรมที่ได้มาโดยธรรม โดยที่สุดแม้มาตรว่าอาหารอันเนื่องนับในบาตร คือเฉลี่ยกันบริโภคกับเพื่อนพรหมจรรย์กับผู้มีศีลทั้งหลายอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น ข้อ5ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักมีศีลเสมอกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้งและที่ลับในศีลอันไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย อันวิญญูชนสรรเสริญแล้วอันตัณหาและทิฏฐิไม่รูปคลำแล้ว เป็นไปเพื่อสมาธิอยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น 6ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักเป็นผู้มีทิฏฐิเสมอกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายทั้งในที่แจ้งและที่ลับในทิฏฐิอันประเสริฐนำออกไปจากทุกข์นำผู้ปฏิบัติตามเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอปริหานิยธรรมหกนี้จักตั้งอยู่ในหมู่ภิกษุและหมู่ภิกษุจักสนใจ ในอปริหานิยธรรมทั้งหกนี้เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น เนี่ยทั้งหมดอปริหานิยธรรมท่านตรัสไว้มีทั้งหมดอยู่6หมวดใน6หมวดนี้เราลองศึกษาดูก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า แต่ละหมวดนั้นได้ตรัสแก่พระภิกษุให้ประพฤติปฏิบัติในหัวข้อแห่งหลักธรรมต่างกันแต่ก็ตรัสว่าอันนี้คืออปริหานิยธรรมเพราะฉะนั้นความเข้าใจของสาธุชนเกี่ยวกับหลักธรรมข้อนี้ว่าอปริหานิยธรรมนั้นคืออะไร เราก็ต้องศึกษาดูว่าอปริหานิยธรรมนี้ท่านตรัสไว้ในพระสุตตันติปิฎกมากถึง6หมวดด้วยกันหรือที่เรียกกันว่าถึง6นัยยะด้วยกันไม่ใช่หมวดเดียวหรือนัยยะเดียวธรรมเหล่านี้ถ้าหากว่าเราประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวไม่มีเสื่อม ซึ่งหลักธรรมเหล่านี้ท่านตรัสแก่พระภิกษุโดยเฉพาะ แล้วก็ตรัส ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเพียงไม่กี่เดือนด้วยความห่วงใย ในพระสงฆ์ ที่ห่วงใยในพระสงฆ์นี้ก็คือห่วงใยในสมัยปัจฉิมกาล ก่อนที่พระพุทธองค์จะ เสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งในสมัยนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏในนครราชคฤห์และก็พระเจ้าอชาตศัตรู ท่าน ยกทัพจะไปตีแคว้นวัชชีแต่ชาววัชชีนั้นมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก จึงให้อำมาตย์ผู้ใหญ่ในแคว้นมัคคตเข้าเฝ้าคือวัสการพราหมณ์ แล้วก็ตรัสให้วัสการพราหมณ์ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้พระองค์ทรงทราบ ครั้งนั้นวัสการพราหมณ์ได้เดินทางไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระเจ้าแผ่นดินแห่งแคว้นมัคคตพระนามว่าชาติศัตรูเวเทหีบุตรทรงปรารถนาจะเสด็จไปปราบแคว้นวัชชีท้าวเธอรับสั่งอย่างนี้ว่าเราจะตัดพวกเจ้าวัชชีผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากอย่างนี้ให้แคว้นวัชชีพินาศถึงความวอดวาย สมัยนั้นพระอานนท์ยืนถวายงานพัดอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าณเบื้องพระปฤษฎางค์ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ เธอได้ยินมาอย่างไรพวกเจ้าวัชชีมันประชุมกันเนืองๆหรือ พระอานนท์กราบทูลว่าข้าพระองค์ได้ยินมาอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ถามพระอานนท์อีกว่าดูก่อนอานนท์ พวกเจ้าวัชชีจักประชุมกันเนืองๆอยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น แล้วก็ตรัสว่าถ้าพวกเจ้าวัชชีจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไว้ไม่ถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานประพฤติในวัชชีธรรมของเก่าตามที่บัญญัติไว้แล้วอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น แล้วก็ตรัสถึงเจ้าวัชชี ว่าถ้าเจ้าวัชชียังสักการะเคารพนับถือบูชาท่านที่เป็นใหญ่ ของพวกเจ้าวัชชีและเชื่อฟังถ้อยคำของท่านเหล่านั้นอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น และถ้าพวกเจ้าวัชชีไม่ฉุดคร่าขืนใจสตรีหรือกุมารีในสกุลให้อยู่ร่วมด้วยเพียงใดก็พึงหวังความเจริญฝ่ายเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น ถ้าเจ้าวัชชีจักนับถือบูชาเจดีย์ของเจ้าวัชชี ทั้งภายในภายนอกและไม่ปล่อยให้อธรรมิกพลีที่เคยให้เคยกระทำแก่เจดีย์เหล่านั้นเสื่อมทรามอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้น หรือพวกเจ้าวัชชีจัดแจงไว้ด้วยดีให้ความอารักขาป้องกันคุ้มครอง อันเป็นธรรมในพระอรหันต์ทั้งหลาย ด้วยตั้งใจว่าไฉนหนอพระอรหันต์ที่ยังไม่ได้มาพึงสู่แว่นแคว้นของเราที่พึงมาแล้วให้อยู่เป็นสุขในแว่นแคว้นดังนี้อยู่เพียงใดพึงหวังความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงอปริหานิยธรรมทั้ง7ประการนี้แก่เจ้าวัชชีแล้วจึงตรัสแก่วัสการพราหมณ์อำมาตย์ผู้ใหญ่แห่งแคว้นมคธว่าดูก่อนพราหมณ์ เราอยู่ที่สารันทะเจดีย์เขตเมืองเวสาลีนี้ณที่นั้นเราได้แสดงอปริหานิยธรรมทั้ง7ประการนี้แก่พวกเจ้าวัชชีก็อปริหานิยธรรม7นี้ยังตั้งอยู่ในพวกเจ้าวัชชีและเจ้าวัชชียังสนใจในอปริหานิยธรรมทั้ง7นี้อยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสอย่างนี้แล้ววัสการพราหมณ์จึงเห็นว่า ไม่สามารถจะตีแคว้นวัชชีได้ นอกจากจะปรองดอง หรือยุให้แตกกันเป็นพวกจากนั้นจึงทูลลากลับแล้วแผนของวัสการพราหมณ์นั้นก็คือยุชาววัชชีให้แตกกันเป็นพวกแล้วตอนหลัง วัสการพราหมณ์ก็ยกทัพไปตีแคว้นวัชชีได้สำเร็จเพราะวัชชีธรรมแตกความสามัคคีต่อกัน วัชชีก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของแคว้นมคธในวัชชีธรรมที่ได้ทรงแสดงให้แก่ชาววัชชีนี้เป็นการชี้ให้เห็นถึงหลักปฏิบัติว่า ตราบใดถ้าเรายังมีความสามัคคีต่อกันและประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบในสังคมไม่แตกร้าวความสามัคคีต่อกัน ความมั่นคงของหมู่ของคณะก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้ นี่เป็นหลักปฏิบัติที่เรียกกันโดยทั่วๆไปว่าเป็นวัชชีธรรม วัชชีเป็นเมืองเล็กมคธเป็นเมืองใหญ่แต่ถึงอย่างนั้นมคธก็ตีวัชชีไม่สำเร็จเพราะวัชชียึดมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์คืออปริหานิยธรรม7ประการนี้จนกระทั่งภายหลังวัสการพราหมณ์ได้มาดำเนินนโยบายยุยงให้ชาววัชชีแตกกัน วิธีที่จะยุให้แตกกันนั้นก็คือ ยุให้ชาววัชชีไม่สามัคคีต่อกันเวลาประชุมก็ไม่พร้อมเพรียงกันประชุมเวลาเลิกประชุมก็ไม่พร้อมเพรียงกันเลิก ยุให้ชาววัชชีลบล้างของเก่าให้หมดแล้วก็มาบัญญัติของใหม่ขึ้นมา เหมือนกับที่เรา กำลังจะ ยุเด็กให้ลบล้างวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆให้หมดเพื่อที่จะได้สร้างสังคมใหม่ขึ้นมา ก็เหมือนชาววัชชีในสมัยนั้นที่ลบล้างของเก่าแล้วก็เพื่อที่จะสร้างของใหม่ซึ่งของใหม่ที่สร้างขึ้นมานั้นก็ยังสร้างไม่ได้แล้วก็ไม่ดีกว่าของเก่า ผลสุดท้ายวัชชีก็ถูกทำลายไป และอีกประการหนึ่ง ยุให้ชาววัชชีไม่เคารพผู้ใหญ่ในหมู่ในคณะผู้ที่สมมติว่าเป็นหัวหน้าเป็นประมุขนั้นก็ไม่ให้เคารพนับถือว่าทุกคนนั้นมีฐานะเท่าเทียมกัน มีเสรีภาพเท่าเทียมกันไม่ควรจะไปนับถือใครว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างที่เราได้พูดกันในสมัยปัจจุบันนี้ว่าถ้าผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องของศักดินา อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นการปกครองเป็นการเป็นอยู่กันแบบกดขี่จำกัดสิทธิเสรีภาพนานาประการ ก็คือยุให้เด็กด่าผู้ใหญ่ หรือให้เด็กไม่เคารพผู้ใหญ่ให้เด็กไม่เคารพผู้นำหัวหน้า ด่าหัวหน้าของตนเองด่าผู้นำของตนเองตลอดจนชาววัชชีได้ฉุดคล้าขืนใจสตรีไม่เคารพในสิทธิฉุดคล้าอนาจารไม่บูชาไม่นับถือสิ่งที่บรรพบุรุษเคยนับถือกันมาเช่นบูชาเจดีย์สถานต่างๆทั้งภายในภายนอก ที่บรรพบุรุษเคยทำมาก็ไม่ทำตาม ตลอดจนไม่ให้ความคุ้มครองป้องกันแก่พระภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ที่เดินมาจากทิศทางต่างๆให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ได้รับความเป็นธรรม ผลสุดท้าย แคว้นวัชชีก็ถูกตีแตกด้วยการดำเนินงานยุยงของวัสการพราหมณ์เนี่ยจะเห็นได้ว่า ความแตกสามัคคีต่อกันนั้นเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกัน เป็นสังคมเล็กๆนั้นอยู่ไม่ได้ ต้องเสื่อมสิ้นไปโดยเร็วฉะนั้นอปริหานิยธรรมนี้จึงเป็นธรรมที่เป็นประโยชน์ในทางปฏิบัติซึ่งเราน่าจะต้องศึกษา เพื่อที่จะนำมาเป็นหลักปฏิบัติของเราเพราะว่าเราอยู่ร่วมกันในปัจจุบันนี้ก็เป็นสังคมที่ไม่ใหญ่โตนักเป็นสังคมเล็กๆถ้าหากว่าคนในสังคมที่เราอยู่ร่วมกันมีความสามัคคีกลมเกลียว แล้วก็ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามต่อกันความมั่นคงของสังคมก็เกิดซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าหากว่าเรามาพิจารณาถึงหลักอปริหานิยธรรมแล้วเราก็จะเห็นทันทีว่า สังคมของเรานั้นขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้างและเราควรจะนำหลักอะไรมาปฏิบัติกันบ้าง ให้มันดีขึ้นกว่านี้ให้เราอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขมากขึ้นกว่านี้ซึ่งก็น่าจะต้องพิจารณากันทั้งในแง่ของธรรมะและในแง่ของวินัยว่าเราควรจะนำอะไรมาปฏิบัติกันอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดประโยชน์คือความผาสุกในสังคมร่วมกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณากันอยู่เสมอก็คือ ความรู้สึกนึกคิดของคนไทยเราในปัจจุบัน เราจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าคนไทยเรานั้นมีความรักมีความสามัคคีต่อกันเป็นอย่างดีแล้วเราไม่เคยทอดทิ้งกันเนี่ยเป็นลักษณะที่ท่านทั้งหลายควรพิจารณาว่า คนไทยเรานั้นมีอัธยาศัยจิตใจ อยู่อย่างหนึ่งคือการไม่ทอดทิ้งกัน เวลาเห็นผู้ใดผู้หนึ่งตกทุกข์ได้ยากแล้ว ทนอยู่ไม่ได้ ไม่นิ่งดูดาย ต้องช่วยเหลือกันเท่าที่จะช่วยได้ บางคนช่วยนิดช่วยหน่อยก็เอา เป็นการแสดงออกถึงน้ำใจว่าเรานี้ไม่ได้ทอดทิ้งกัน และมีความรู้สึกห่วงใยกันอยู่ตลอดเวลานี่คือลักษณะของสังคมไทยเราที่เราไม่ได้ทอดทิ้งกันและลักษณะอันนี้มีมานานแล้ว แล้วเราก็ยังคงมีอยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลักอปริหานิยธรรมทั้ง7ประการนี้ ที่ท่านตรัสไว้ทั้งหมด6หมวดเป็นหลักธรรมที่ตรัสไว้ทั้งชาวโลกและ พระภิกษุสามเณร ชาวโลกนั้นก็คือสาธุชนที่อยู่ร่วมกันในสังคมจะพึงปฏิบัติอันได้แก่วัชชีธรรม อปริหานิยธรรมตั้งแต่หมวดที่1ถึงหมวดที่6นั้นก็เป็นหลักปฏิบัติของพระภิกษุสามเณรที่อยู่ร่วมกันว่าจะต้องยึดมั่นในหลักอปริหานิยธรรมเหล่านี้จึงจะบรรลุถึงความเจริญได้อย่างแท้จริง เนี่ยคือ หลักธรรมที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ที่เราเรียกกันว่าอปริหานิยธรรมที่นำเรื่องนี้มาพูดก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาให้เห็นโดยถ่องแท้ว่าเนี่ยหลักธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อม มีหัวข้อธรรมเหล่านี้ที่ตรัสไว้ถึง6หมวด รวมทั้งวัชชีธรรมด้วยก็ถึง7หมวดด้วยกัน หลักธรรมเหล่านี้อยู่ในมหาปรินิพพานสูตรในคัมภีร์ทีฆนิกายมหาวรรคเป็นหลักธรรมที่ท่านได้ตรัสไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ว่าพระพุทธองค์นั้นท่านได้วางหลักสำหรับปฏิบัติไว้ให้แก่สังคม ก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้ไปท่านก็ได้พิจารณา แล้วก็ตรัสหลักธรรมเหล่านี้เพื่อให้เรายึดมั่นกันอยู่ ฉะนั้นตราบใดถ้าเรายังประพฤติปฏิบัติในอปริหานิยธรรม หมวดใดหมวดหนึ่งใน7หมวดนี้ทุกคนก็จะหวังความเจริญฝ่ายเดียวไม่มีความเสื่อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอยู่หมวดหนึ่งก็คืออปริหานิยธรรมหมวดที่2ที่ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าภิกษุจักไม่เป็นผู้ชอบการงานไม่ยินดีแล้วในการงาน ไม่ประกอบนามซึ่งความเป็นผู้ชอบการงานอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมอยู่เพียงนั้นท่านทั้งหลายอย่าเข้าใจผิดว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนไม่ให้พระทำงาน และไม่ใช่หมายความว่าพระที่ชอบทำงานนั้น ไม่มีทางเจริญมีแต่เสื่อม ส่วนพระที่ไม่ชอบทำงานนั้นจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวไม่เสื่อม ไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นคำว่าการงานในที่นี้ หรืออปริหานิยธรรมหมวดนี้ท่านตรัสแก่พระภิกษุที่กำลัง บำเพ็ญเพียรในพระกรรมฐาน กำลังเจริญวิปัสสนากรรมฐาน คือบำเพ็ญเพียรทางจิตการบำเพ็ญเพียรทางจิตนี้ถ้าหากว่าไปทำงานการบำเพ็ญเพียรทางจิตก็จะย่อหย่อนลงทำให้การบำเพ็ญเพียรช้า ระหว่างนั้นท่านก็สอนให้ภิกษุหยุดงาน เช่นให้ละปริโภทความกังวลต่างๆเพื่อไม่กังวลในงาน แต่ถ้าในยามที่พระภิกษุไม่ได้ทำกรรมฐานในยามปกติ ภิกษุต้องทำงาน ถ้าไม่ทำงานก็เสื่อมเพราะฉะนั้นท่านจึงตรัสไปอีกหมวดหนึ่ง ว่าถ้าภิกษุไม่ยินดีไม่ชอบหลับนอนไม่ชอบคุยไม่คลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะแล้วก็จะมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว เพราะว่าการนอนการคุยการคลุกคลีกับหมู่กับคณะนั้นทำให้เราย่อหย่อนในการงาน ทำให้งานเสียไป ถ้าไปคลุกคลีอย่างนั้นก็ไม่มีทางเจริญและหลักอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เราจะต้องทำด้วยกายด้วยวาจาหรืองานที่เราจะต้องทำทางจิตเสื่อมทั้งนั้น ท่านก็สอนว่าให้เว้นเสีย เว้นจากการคุยกันเว้นจากการหลับนอนเว้นจากการคลุกคลีด้วยหมู่ด้วยคณะเว้นจากความปรารถนาลามกคบคนชั่วเป็นมิตร ให้เว้น แล้วจะมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวฉะนั้นภิกษุที่กำลังเจริญกรรมฐานเนี่ยท่านจึงสอนว่าให้ละเว้นในการงานเพื่อเป็นการตัดปริโภทกังวลแต่ยามปกติแล้วต้องทำงานที่ว่าเสื่อมในที่นี้หมายถึงเสื่อมจากวัตรปฏิบัติคือเสื่อมจากคุณธรรม ที่เราจะได้เช่นอย่างสมาธิและปัญญาฌานหรือมรรคผลเนี่ย ทำให้ได้ช้าหรือไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็สอนให้พระภิกษุเนี่ยเว้น สิ่งเหล่านี้เสียระหว่างทำกรรมฐานแต่ถ้าระหว่างไม่ได้ทำก็จะต้องทำงาน เดี๋ยวจะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้พระอยู่เฉยๆเกียจคร้าน หรือเราจะไปดูว่าพระที่ทำการงานแล้วก็จะมีแต่เสื่อมส่วนพระที่เจริญนั้นคือพระที่ ไม่ได้ทำงานอะไรก็จะมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวเพื่อที่เราจะได้ไม่ตีความธรรมะผิด คือเข้าใจในอปริหานิยธรรมอย่างถูกต้องก็ต้องพิจารณาว่าท่านตรัสอันนี้มีความหมาย แก่พระภิกษุทางด้านการปฏิบัติชั้นไหนเพื่อเราจะได้นำธรรมะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นี่ก็เป็นอปริหานิยธรรม เป็นธรรมที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อสาธุชนจะได้เข้าใจและหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างพอสมควรที่เรียกว่าอปริหานิยธรรมซึ่งมีอยู่ในมหาปรินิพพานสูตรในพระสุตตันติปิฎกทีฆนิกายมหาวรรค ในมหาปรินิพพานสูตรถ้าท่านไปเปิดดูก็จะพบตอนที่พระพุทธเจ้าก่อนจะ นิพพานท่านได้ตรัสพระสูตรนี้ไว้อาตมาก็ขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงนี้